ไม่ใช่แล้วเข้ามาบ้านผมได้ยังไงเนี่ย
ไม่แต่พี่เดินเข้ามาบ้านหนูได้ยังไง
ฟอร์มเหมือนฟอร์มมาเล่นกับเด็กแล้วก็เดินเข้ามาอะไรมา ไม่ไม่ผมมีกล้องวงจรปิดนี่
คุยกับน้องอะไรน้องเขาแค่มาเก็บของเขาก็บอกอยู่ก็ได้ยินอยู่
เขาบอกว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่แล้วแล้วเป็นเดินเข้ามาในบ้านผมมายังไง
มิจฉาชีพรูปแบบใหม่ค่ะเน้นเข้ามาขายของเฉพาะบ้านที่ไม่มีคนอยู่ทุกวันนี้นะคะสังคมเราเนี่ยก็อยู่ยากและก็น่ากลัวนะคะไม่ใช่แค่ก้าวเท้าออกจากบ้านแล้วจะมีภัยอย่างเดียวนะคะแต่การอยู่บ้านปิดประตูลงกลอนเนี่ยภัยก็มาถึงตัวได้เช่นกันค่ะโดยภัยจากมิจฉาชีพที่อาจจะแฝงตัวเข้ามาบางครั้งนะคะอาจจะแสดงตัวแบบจะๆไม่มีแอบแฝงเลยก็ได้ค่ะอย่างที่เราเนี่ยเห็นกันมาตลอดเวลานะคะก็คือพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะที่หลอกโอนเงินจนเกลี้ยงบัญชีนะคะหรือว่าแฝงมาในรูปแบบคราบผู้ให้บริการต่างๆค่ะพฤติกรรมของโจรกลุ่มนี้เนี่ยจะเริ่มจากการเข้าหาเหยื่อถึงหน้าบ้านในคราบของเจ้าหน้าที่อะไรสักอย่างค่ะก็เช่นรับดูดซ่วมรับล้างแอร์เปลี่ยนขอบยางประตูตู้เย็นนะคะหรือว่าเดินสายไฟซ่อมประปาโอ้โหสารพัดเลยค่ะคุณผู้ชมซึ่งล่าสุดนะคะผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งค่ะเขาได้โพสต์เตือนภัยตอนนี้นะคะมีมิจฉาชีพรูปแบบใหม่ค่ะเป็นป้านักขายแต่ว่าเขาเนี่ยจะเข้ามาเฉพาะบ้านที่ไม่มีคนอยู่เท่านั้นนะคะเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็เรียกว่าหัวร้อนสุดๆค่ะที่อยู่ดีๆนะคะมีป้าที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะเดินเข้ามาในบ้านเขาโดยที่ตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้รับอนุญาตนะคะโดยภายในคลิปค่ะก็จะเห็นได้ว่ามีการถกเถียงกันอยู่พักใหญ่ๆนะคะโดยเนื้อหาภายในคลิปค่ะผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาก็ถามประมาณว่าและปล่อยให้เข้ามาได้ยังไงก็คือเหมือนถามรปภค่ะแล้วเขาก็ถามนะคะว่าเดินเข้ามาในบ้านเลยเข้ามาได้ยังไงเนี่ยมาจากไหนซึ่งทางตัวคุณป้าคนนี้เองนะคะเขาก็ตอบว่าก็เขาเนี่ยก็คือชี้ไปทางแบบอีกคนนึงค่ะบอกว่าให้เข้ามาก็คือหมายถึงรปภนะคะและป้าเนี่ยก็พยายามแก้ต่างว่าเข้ามาขายบ้านข้างในแต่ว่าเขาบอกว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่ซึ่งทางตัวเจ้าของบ้านเองนะคะเขาก็ไม่ยอมค่ะเขาบอกว่าเขาบอกว่าไม่อยู่แต่ว่าผมอยู่ใช่ไหมผมดูกล้องอยู่เดินเข้ามาในบ้านผมเฉยเลยมันผิดกฎหมายนะให้ผมเรียกตำรวจมาเลยไหมคุณเนี่ยเข้ามาในบ้านผมไม่ได้รับการอนุญาตนะถือว่าคุณเนี่ยบุกรุกนะเออคลิปนี้ก็ค่อนข้างดุเดือดนะคะไปดูกันหน่อยค่ะ
ไม่ไม่ผมมีกล้องวงจรปิดนี่
คุยกับน้องอะไรน้องเขาแค่มาเก็บของเขาก็บอกอยู่ก็ได้ยินอยู่
เขาบอกว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่แล้วแล้วเป็นเดินเข้ามาในบ้านผมมายังไง ไม่ไม่เกี่ยวกับสาบานฟังก่อนนะเขาบอกว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่
ไม่ไม่ใช่พี่เจ้าของบ้านอะไรล่ะคะเขามาเก็บของอ่ะ
แล้วพี่ก็เดินเข้ามาในบ้านผมเลย
นึกเออก็งงมากไม่ใช่ไม่ได้บ้านทำบ้านทำบ้านอ๋อ
เจ้าของบ้านไม่อยู่แต่เดินเข้ามาในบ้านผมเนี่ยนะ
ใช่ใช่
เออเข้ามาได้ยังไง
ยังไงรบกวนออกไปด้วยนะอ๋อได้
ซึ่งเรื่องราวก็ยังไม่จบเท่านี้นะคะชายคนนี้ที่เป็นเจ้าของบ้านค่ะเขาก็พยายามที่จะถามต่อว่าเข้ามาบ้านผมได้ยังไงคือลักษณะเนี่ยมันดูเหมือน เริ่มจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วค่ะ ก็บอกว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่ แล้วเดินเข้ามาทำไมในบ้านผมเออเรียกว่าตอนนี้นะคะมิจฉาชีพไม่ธรรมดาแล้วนะคะ เพราะว่ามาในรูปแบบหลากหลายจริง ๆ ค่ะ ก็อยากจะเตือนหลาย ๆ คนที่อยู่บ้านคนเดียวนะคะ หรือว่าบ้านเนี่ยไม่มีคนอยู่นะคะ เข้าใจได้ว่าตอนกลางวันเนี่ยก็คงต้องออกไปทำงานกันนะคะ แล้วก็ไม่มีใครอยู่บ้านน่ะก็อาจจะต้องมีกล้องไว้ติดบ้านนะคะ สบายใจกว่าค่ะ เพราะเราไม่รู้เลยว่าภัยเนี่ยจะมาถึงเราตอนไหนนะคะ ขนาดว่าข้างบ้านเองนะคะ บางทีเนี่ยยังไว้ใจไม่ได้เลยนะคะ เออสมัยนี้มันไว้ใจใครไม่ได้จริงๆนะคะ ซึ่งจากเรื่องนี้ที่เรานำเสนอเนี่ยก็เรียกว่าแบบใหม่แบบสับค่ะที่ยังไม่เคยเห็น คือป้าคนนี้เลือกบ้านที่ไม่มีคนอยู่ แล้วก็เดินเข้ามาเลยค่ะ แต่ว่าเจ้าของบ้านเขาดันอยู่นะคะ แล้วก็ดูกล้องอยู่ด้วยค่ะ พอถามเนี่ยก็แอบแถเล็กๆนะคะ และเราเนี่ยก็ไม่รู้ว่าป้าคนนี้เขาเคยทำแบบนี้มากี่ครั้งนะคะ แล้วก็จะไปทำที่ไหนอีกหรือเปล่าค่ะ เพราะว่าเท่าที่ดูในคลิปนะคะ ก็ยังไม่มีหลักฐานว่าป้าเนี่ยหยิบหรือว่าเอาอะไรไปได้ค่ะ